สวัสดีค่ะ เพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถยี่ห้อ MAMETORA นะคะ จี ห้าหนึ่งศูนย์ แอล ค่ะ หรือว่าเรียกอย่างว่ามิตซูบิชินะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เปิดก๊อกน้ำมันค่ะ แล้วก็เวลาเราจะปิดเครื่องนะคะ เราก็ปิดตรงตุ่มสีดำตรงนี้ค่ะ แล้วก็โช้คค่ะ แล้วก็กระตุกค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะค่ะ ห้าแรงเพลาทดกำลังนะคะ ระบบก็จะเป็นสองเกียร์เดินหน้าแล้วก็สองเกียร์ถอยหลังค่ะ เต่าทางด้านซ้ายมือก็คือว่าเดินหน้าเกียร์หนึ่งนะคะ ส่วนกระต่ายข้างบนนี้ก็คือเดินหน้าเกียร์สองค่ะ ส่วนทางด้านขวามือตรงนี้นะคะ เต่าตรงลูกเต่านะคะ ก็คือว่าถอยหลังเกียร์หนึ่งค่ะ ส่วนกระต่ายนะคะ ก็จะเป็นถอยหลังเกียร์สองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบพรวนดินกันเลยค่ะ โรตารี่นะคะ ก็จะมีสามเกียร์กัน สามเกียร์ค่ะ หากลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจก็สามารถทัก ทักมาในไลน์หรือว่าโทรโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม นะคะ เก้าหกสี่ เก้าสองเก้าหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์สองค่ะ แฮนด์สามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์สามกันค่ะ ในราคาที่เราบอกกับลูกค้าไว้นะคะ ก็คือเราก็จะเช็คระบบให้ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็จะถ่ายของเหลวทุกจุดค่ะ ก่อนจะส่งนะคะ แล้วก็บางคันก็ราคาก็จะรวมส่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแบบสาดดินขึ้นร่องกันค่ะ หมุนแฮนด์ได้รอบตัวนะคะ เราก็ต้องหมุนแฮนด์ก่อนที่เราจะสาดนะคะ แล้วก็ยกกระบังปรับล้อนะคะ ยางนะคะก็ สามจุดห้าศูนย์ ขอบเจ็ดนะคะ
มันเร่งมันเร่งเครื่องไม่ไปเร่งเลย